ครับผมโค้ชกิตติ กิตติศักดิ์ ดวงอาจครับผู้แนะนำเข้าสู่ธุรกิจ OXCASH คุณยายถามแมคเคล ไม่มีท่านวันนั้นก็คงไม่มีผมในวันนี้ครับ ผมอยู่ภายใต้สายงานของโค้ชเจมส์จิตแสวงจิตโค้ชนัทสุนเข็มแก้วและท่านใจเอกวัชราบุญล่าภายใต้สายงานใหญ่ของท่านซาโจสุภาบำเพ็ญและวิศวัตตาบำเพ็ญ ก่อนอื่นต้องขอบคุณตัวเองครับ ที่ตัดสินใจวันนั้น ผมไม่ได้เชื่อ upline นะนะว่า ผมเข้าสู่ธุรกิจ OXCASH จากความที่ไม่เชื่อครับ นะก่อนที่ผมจะเข้ามา ที่ระยองเนี่ย ผมมีเงินอยู่ศูนย์บาท ผมทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมาก่อน แต่ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ ถูกโกงไปจนหมดตัวนะฮะมีเงินอยู่ศูนย์บาท ก็เลยคิดว่า ถ้าตัวเองอยู่ที่บ้านนอก มันมองซ้ายแลขวา มันก็มีแต่ทุ่งยากับ วัวนะ มีแค่นั้นเองครับที่เรามองมองเห็น มันไม่เห็นอนาคต ผมก็เลยคิดว่า เราไม่เหมาะนะที่จะอยู่ที่นี่ เพราะว่า ผมยังมีความรู้ความสามารถ ยังมีฝัน ยังไปได้อีกไกล ผมคิดว่า ไม่อยากจะกลายเป็นสวที่มานั่งขอเงินหลานกิน <laughs> น้ำชากินกาแฟนะครับ ผมเป็นคนชอบกินกาแฟ อ่า ผมก็เลยมองว่า เอ๊ะ วันนี้เราจะต้อง เดินทางนะ ไปที่ไหนก็ได้ที่หนึ่ง ก็เลยไปมองว่าระยองน่าจะเป็น เป้าหมายที่เราจะไป ผมไม่ได้มา หวังน้ำหมอหน้า แต่ผมวางแผนมา ผมก็ใช้เงินศูนย์บาทแล้วครับ พอดีน้าเนี่ยเขาขับรถสิบล้ออยู่พอดี เขาไปส่งของแถวบ้าน ผมก็เลยโบกรถสิบล้อเขาเลยครับ ผมบอกขอไประยองด้วยคนนะ เขาถามไปทำอะไร ผมบอกก็อาจจะไปหารถขับก็ได้ อ่า คนที่มีความรู้เยอะมันก็ดีอย่างนึงเอาตัวรอดได้ง่ายนะ ผมก็เลยมาที่จังหวัดระยอง ก็ได้มาเจอ upline นี่แหละครับ upline ก็ได้ ให้ที่พักอาศัยที่หลับที่กินที่นอน แล้วเขาก็ชวนผมเข้ามาสู่ธุรกิจ OXCASH ผมบอก ไหนเล่าให้ฟังหน่อย เป็นยังไง โค้ชธุรกิจตัวนี้มันใช้เงินทำเงิน มันได้เงินเร็วเขาบอกงั้น ผมบอกโอ้ไม่เกินห้าเดือน ผมบอกไม่รอดหรอกครับ ถ้ามันใช้เงินทำเงินนะ เดี๋ยวก็บินกลับประเทศครับ ก่อนหน้านี้ผมโอนไปแสนหนึ่ง แล้ว แม่หนูสุรพรวงใหญ่ ก็มาหลอกผมว่า โค้ช ไปนั่งฟังให้แม่หน่อย ไปนั่งฟังอะไรแม่ ผมถามไปนั่งฟังอะไรครับ อ๋อ พอดีเขามา เขามาให้ความรู้ เนี่ยเขาจัดงานมีโค้ชมีครูเขามาพูดให้ความรู้ แต่ไม่มีใครฟังให้แม่เลย โค้ชไปนั่งเป็นหน้าม้าให้หน่อยก็ได้ <laughs> ผมถูกหลอกครับ <laughs> แต่ได้ผลนะครับ ด้วยความที่ผมเกรงใจผู้ใหญ่เนาะ ผมก็เลยตัดสินใจไป อ่ะ ผมไปนั่งเป็นหน้าม้าให้ก็ได้ครับ แต่พอไปถึงนะ มีคนอยู่มาสิบสองสิบสามคนนี่แหละ แสดงว่าผมถูกหลอกแล้วครับ <laughs> ผมก็หัวเราะแสดงผมถูกหลอกแล้ว <laughs> ทีนี้ผมก็อ่ะนั่งฟังดูหน่อยไหนก็มาแล้วก็ฟังดูครับ พอฟังเสร็จแล้ว ผมก็เป็นคนที่เข้าใจง่ายเพราะผมรู้จักกระดานเทรดอยู่แล้วครับผมรู้จักคริปโตcurrency รู้จัก NFT อยู่แล้วครับเพราะผมอยู่บนโลกออนไลน์ เรื่องพวกนี้ผมเข้าใจได้ง่ายแล้วก็แผนอะไรพวกนี้ binary หนึ่งแต่สองสามสี่อะไรพวกนี้ผมอยู่กับเครือข่ายอยู่แล้วครับผมก็เลยเข้าใจได้ง่ายผมว่าเอ๊ะมันดีฮะ มันอิสระดีแล้วก็มันมีระบบ ในการลงมาช่วยลูกทีมด้วยผมมองอย่างนั้นนะฮะ ผมไม่ได้มองว่าผมจะมาเอาเหรียญจาก upline ผมไม่เคยมองนะฮะ ผมไม่เคยมองว่าจะมารอเหรียญหล่นจาก upline เลยชีวิตผมไม่เคยนะฮะ แล้วผมก็ตัดสินใจเข้ามาครับ ต่อให้วันนี้ผมเลิกทำนะฮะ downline ผม ที่ผมแนะนำมาทั้งหมดเขาก็มีที่เรียนรู้ครับเขาก็มีคนที่จะพาเขาเดินครับ ผมเลยมองว่าเออมันแจ๋วว่ะธุรกิจแบบนี้ เราไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนผมทำธุรกิจมาหลายตัว เกี่ยวกับภาคเครือข่ายเนี่ย ผมไม่เคยเห็น upline ลงมาช่วยผมเลยส่วนใหญ่มีแต่ผมศึกษาเองแล้วก็เรียนรู้เองทำด้วยตัวเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสร้างสร้างเว็บไซต์การทำอะไรหลายอย่างผมทำด้วยตัวเองทั้งหมดครับไม่รู้ก็แค่ศึกษาให้เก่ง ถ้าเราอยากได้มันแค่นั้นเองครับใน mindset ของผม ผมไม่จำเป็นต้องพึ่งใครนั่นนี่คือวิธีคิดของผม ผมก็เลย เออมันดีตัดสินใจเข้ามา วันนั้น ตัดสินใจนะแต่ว่าไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว แล้วก็โค้ชเจมจิตนะครับโค้ชเจมจิตมีโค้ชเจมจิตโค้ชณัฐนนท์นะแล้วก็ท่านวัชระครับที่ไปพูดวันนั้น ท่านวัชระพูดแผนให้ผมฟัง ผมก็บอกผมเข้าใจนะท่านวัชระถามว่าอ่ะแล้วทำไมไม่สมัครผมบอกพูดตรงๆนะ ผมไม่มีเงินสักบาทเลยในกระเป๋า พูดไม่อายเลยครับผมก็บอกงั้น โค้ชเจมจิตก็บอกว่า บอกอัพว่า อ่ะคุณวิดาก็เอาเงินให้คุณกิติเขายืมสิเราสามร้อยห้าสิบแล้วให้เขาสมัครหนึ่ง ไอ ดีก็ได้ นะ ผมก็บอกอ่ะถ้าให้ยืมผมก็สมัคร เขาก็เลยให้ผมยืมครับสามร้อยห้าสิบ ผมก็ทำการสมัครผมไม่ได้สมัครสาม ไอ ดีเหมือนทุกคนนะครับ ผมสมัครแค่ ไอ ดี เดียว แล้วผมค่อยๆไล่ขึ้นมาเปิด ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม แล้ววันที่ผมสมัครเข้าไปสองวันแรกนะครับ ผมก็ มีการจัดงาน training ของท่านซาโจ้ครับที่สัตหีบผมก็ได้ไปครับ พอผมไปงาน training ใช่ไหมครับแค่สองวันนะฮะ ผมไม่ได้ฟังบอสสมนีวงศ์พูดแนวทางในการทำงาน step หนึ่งสองสามวันนี้คุณจะอยู่ใน step หนึ่งคุณไม่มีเงินคุณก็ทำได้ถ้าคุณอยากจะจับเงินแสนเร็วคุณก็ทำ step ที่สองถ้าอยากคุณจะจับเงินล้านคุณทำ step ที่สาม ผมเข้าใจเลยครับ ผมพูดแผนได้เป็นนะแต่อาทิตย์เดียวครับผมพูดแผนได้หมดเลย อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละครับผมพูดแผนผมทำสไลด์ขึ้นมาใหม่เลยครับ เพราะเพราะสไลด์เวลาพูดบนออนไลน์มันไม่สามารถที่จะพูดได้แบบที่เรานั่งพูดกันนะครับมันพูดไม่ได้ครับเป็นกฎชุมชนเขา ผมก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้วพอผมเข้าใจเสร็จแล้วผมชวนคนไม่เยอะครับผมชวนคนแค่สี่ห้าคนทำงานกับผมสามคนแต่ผมจับเงินแสนได้ นะผมจับเงินได้แสนกว่าบาท ถามว่าทำไมผมทำได้ล่ะบางคนชวนเป็นสิบคนสิบกว่าคนทำไมจับเงินแสนยังไม่ได้ มันอยู่วิธีคิดและก็วิธีการทำงานถ้าคุณเข้าใจการทำงานนะครับ ถ้าวันนี้คุณเข้าใจทางทำงาน เข้าใจระบบ เพราะเราทำงานกับ โปรแกรม ทำงานกับ หุ่นยนต์ทำงานกับ เอ ไอ วันนี้ถ้าคุณฝืนนะครับ หรือว่าคุณเก่งกว่า ไม่มีทางครับที่คุณจะได้ เก่งกว่า เอ ไอ ก็ไม่ได้นะครับ คุณต้องทำตามโปรแกรมเท่านั้นแหละครับ เขาโปรแกรมมาให้คุณทำแบบไหน คุณทำแบบนั้นแหละครับ ง่ายที่สุดเลย วันนี้ไม่ต้องคิดเองนะ ผมเข้ามาผมยังไม่คิดเองเลยครับ ที่ผมทำมาทั้งหมดเห็นผมพูดอย่างนี้แหละ ผมไม่ได้คิดเองนะครับ ผมก๊อปซาโจ้สุพรรณบำเพ็ญก๊อปบอสสงนิวงศ์ ก๊อปผอเรือง ก๊อป ท่านวัชระ โค้ชเจมส์จิตอย่างเงี้ย วันแรกที่ผมเข้ามา ผมชวนทุกคนเข้ามาจัด home meeting บ่อยมากโค้ชเจมส์จิตยังพูดเลยนะว่าเออโค้ชกิตตินี้ ชวนจัด home meeting บ่อยมากเลย เพราะผมบอกว่าผมเข้ามาที่เดียวผมรู้เลยครับว่าธุรกิจเครือข่ายทำยังไง จะทำให้เขา up ตะกร้าได้โดยที่ไม่ต้องบังคับหรอกครับ ผมบอก ผมก็ผมไม่มีศักยภาพนะแต่ ผมอาศัยท่านได้นี่ครับ ผมก็อาศัยโค้ชเจมส์จิตโค้ชณัฐนนท์ท่านวัชระเข้ามาช่วยเพราะ ท่านอยู่ข้างบน นะคนที่มีศักยภาพ เรารู้ว่าเราเข้ามาใหม่เราก็ต้องอาศัยท่านครับ ถ้าคนทำธุรกิจนะ ก็ต้องอาศัยคนที่มีศักยภาพเข้ามาช่วย เพราะท่านพร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วถ้าคุณทำงานนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำงานนะครับ เราพูดตรงๆนะเราไม่รู้จะไปช่วยคุณทำไมครับแต่ถ้าคุณทำงานครับ เราพร้อมที่จะเทใจให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราทำธุรกิจนะฮะ ถ้าวันนี้คุณลองตัดสินใจดีครับ อนาคตคุณมีแน่นอนครับ เพราะมันจ่ายทันทีไงฮะคุณเคยเห็นธุรกิจตัวไหนไหมครับ มันจ่ายให้คุณทันทีโดยที่ไม่ต้องรอว่าลูกค้าต้องยืนยันการสั่งซื้อก่อนนะ ไม่มีครับ มีธุรกิจ Oxcash ตัวเดียวเลย ที่ทำให้คุณได้แบบนั้น วันนี้แค่คุณตัดสินใจอะนะ บางคนยังคิดว่าการ up ตะกร้าขึ้นไปแล้ว up รายได้ เป็นเรื่องปกติครับ วันนี้คุณลองเอาเงินไปซื้อของไหมครับ คุณซื้อแล้วคนขายก็ได้รับเงินเป็นเรื่องปกติครับ ไม่ไม่แปลกเลยนะ นะแต่พวกคุณยังมองว่าเอ้ยมันแปลก มันแปลกเพราะอะไรครับ เพราะมันอยู่ในอากาศเลยครับคุณมองไม่เห็นตัวตนนะฮะแต่วันนี้คุณลองเอาเงินหนึ่งพันไอ้หนึ่งหมื่นหกพันบาทเนี่ยไปลงทุนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวดูสิ คุณ happy กันไหมคุณ happy ครับ แต่ว่าคุณลืมไปนะฮะโอกาสเจ๊งสามเดือนนะคุณอยู่รอดนะฮะถ้าคุณอยู่ไม่รอดเจ๊งนะครับสามเดือน แต่ธุรกิจ OXCASH เจ๊งไหมครับ ไม่เจ๊งครับ ส่งต่อยันลูกยันหลาน ต่อให้คุณตุยจากโลกใบนี้ไปแล้วครับ ถ้าคุณมีสิทธิ์รับรายได้ มันก็จะจ่ายเข้าไป นะเหมือนซานโจ้บอกอย่ามานะอย่ามานะ มันก็จะจ่ายแม้กระทั่งคุณหลับอยู่ ธุรกิจตัวนี้มันเป็นแบบนั้น วันนี้แค่คุณตัดสินใจอะครับ คุณตัดสินใจแล้วคุณลงมือทำอย่าบอกว่าในหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเจ็ดวันเนี่ย คุณจะเอาหนึ่งวันเนี่ยไปแลกเรียนรู้แล้วลงมือทำกับธุรกิจ OXCASH ไม่ไม่ว่าง ไม่ว่างต้องทำนู้นต้องทำนี้ต้องทำนั้นผมถามจริงๆอ่ะ คุณบอกคุณจะจับเงินล้านกันถ้าพูดตรงๆนะเป็นเรื่องเพ้อเจ้อนะสำหรับผมมันเป็นไปไม่ได้ครับขนาดผมรับเหมาก่อสร้างนะฮะผมรับเหมาทีละ เดือนหนึ่งผมรับเหมาเป็นล้านล้านอ่ะ แต่เงินล้านล้านนั้นไม่ใช่เงินผมนะฮะ ผมจับหมุนไปหมุนมาจับหมุนไปหมุนมาเป็นเงินคนอื่นทั้งนั้นเลยครับ ผมได้จริงๆเดือนหนึ่งไม่ถึงล้านไปซ้ำไปผมได้เดือนหนึ่งประมาณสี่แสนห้าแสนหักค่าใช้จ่ายของลูกน้อง ผมยังได้เท่าไหร่เอง แต่วันนี้คุณเจอธุรกิจอะไรครับพันล้านล้านนะครับคุณสามารถซื้อขายทั่วโลกวันนี้คุณไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งค่า import export ด้วยซ้ำไป มันสุดยอดแค่ไหนครับในธุรกิจตัวนี้จ่ายให้คุณคุณลองนึกภาพดูนะฮะ คุณคุณแค่ สร้างทำตามนะไม่ต้องคิดเองนะฮะสร้างทำตามก๊อปปี้คนสำเร็จก๊อป คนที่เขาเก่งกว่าเราไม่ต้องคิดเองนะครับ นะใช้ระบบให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนผมใช้ระบบเนี่ยครับผมใช้ระบบให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วผมก็ประสบความสำเร็จครับจากเงินสามร้อยห้าสิบแบบนั้นแหละครับประสบความสำเร็จครับแล้วทุกๆอย่างนะครับเขาเรียกว่าแผนการตลาด มันเป็นแผนการตลาดนะครับวันนี้คุณเข้ามาเป็นนักขายคุณไม่จำเป็นต้องคิดแทนคนอื่นอย่าไปคิดว่าคนนี้เขาไม่ทำหรอกคนนั้นเขาไม่ทำหรอกคนนี้เขาไม่มีเงินหรอกผมบอกเลยนะแค่คุณคิดก็ผิดแล้วครับ นะวันนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับวันนี้ คุณมีโอกาสมากกว่าผมด้วยซ้ำไป ผมมีเงินแค่ศูนย์บาทและผมเดินยิ่งกว่ายายตุ๋ยอีกผมจะบอกให้นะฮะ ผมไม่มีโอกาสเลยแต่ผมได้เจอโอกาสแล้วทำไมผมจะรอช้าล่ะครับผมเป็นคนทำธุรกิจไม่ได้มาหารายได้เสริมวันนี้ผมจะสร้างให้ได้เหมือนบอสสูงดีวงเลยครับนั่นคือความตั้งใจของผม นะฮะวันนี้เป็นกำลังใจทุกท่านครับถ้าคุณไม่ให้โอกาสตัวเองมันน่าเศร้านะครับ ลองให้โอกาสตัวเองดูสิครับคุณจะพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับฝันของผมที่จะเป็นบอสกิติให้ได้ครับวันนี้ขอบคุณครับที่ ได้ให้โอกาสมาแบ่งปันครับคุณนนท์ไมค์ครับสวัสดีครับ